หน้างานนี้ก็จะเป็นหน้างานที่แปลกตาไปบ้างนะครับ เนื่องจากว่าปกติทีมงานผมก็จะไปติดตั้งที่ในโรงงานหรือไม่ก็ที่บ้านลูกค้าทั่วไปนะครับ แต่หน้างานนี้ก็เป็นหน้างานที่นานๆจะมีทีนะครับ เพราะว่าเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับ กว่าจะก่อสร้างเสร็จก็ใช้เวลา สองถึงสาม ปีโน้นนะครับ โดยหน้างานนี้นะครับก็จะใช้กล้องวงจรปิดประเภท ip camera นะครับ จุดเด่นของกล้อง ไอ พี ก็คือจะมีความคมชัดและก็ภาพสดใสสีสวยกว่ากล้องประเภทอนาล็อกนะครับ หน้างานนี้นะครับก็จะติดตั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมด หก ตัวนะครับ ตอนที่หนึ่งจบแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่สองนะครับ สวัสดีครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ โดยหน้างานนี้ก็จะติดกล้องทั้งหมด หก ตัวนะครับ โดยจะมีกล้อง สาม ตัวเป็นของกล้องชุดเก่านะครับ และก็จะมีตัวใหม่อีกสามตัวนะครับ โดย สาม ตัวชุดเก่านะครับ ก็นำมาจากไซต์งานก่อสร้างเดิมที่เสร็จแล้วนะครับสำหรับกล้องวงจรที่รื้อถอนมาจากที่เก่านะครับ ก็เป็นยี่ห้อต้าหัวนะครับ แต่สำหรับกล้องวงจรใหม่ที่ทีมผมเอามาติดก็จะเป็นยี่ห้อใหม่นะครับ นั่นคือยี่ห้อ Apollo นะครับสำหรับตัวกล้อง ไอ พี Apollo ตัวนี้นะครับ ก็เป็นความคมชัดระดับ สามล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ สองจุดแปด นะครับ ให้ภาพสีเวลากลางคืนนะครับ นั่นก็คือถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ ไฟสปอตไลท์จากตัวกล้องวงจรปิดก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำให้ภาพเป็นสีนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ภาพก็จะเป็นขาวดำจากอินฟราเรดนะครับ คมชัดมากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือกล้องตัวนี้สามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะพูดถึงคุณสมบัติโดยรวมของกล้องวงจรปิดตัวใหม่นะครับ แล้วพบกันตอนต่อไปนะครับ ตอนต่อไปเป็นเป็นตอนสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับ เนื่องด้วยลักษณะหน้างานนะครับ เป็นงานแบบชั่วคราวนะครับ ผมก็เลยได้วางแผนออกแบบระบบนะครับ โดยการเดินสายแลนนะครับ ผมก็จะใช้สายแลน แคท ห้า อี นะครับ เป็น Double Jacket นะครับ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในลักษณะหน้างานที่กลางแจ้งนะครับ วิธีการเดินสายแลนนะครับ ผมก็จะเดินเปยนะครับ โดยใช้สาย cable tie ในการรัดนะครับ เนื่องจากว่ามันประหยัดต้นทุนกว่านะครับ และก็มันเหมาะกับลักษณะหน้างานที่เป็นแบบชั่วคราวแบบนี้นะครับสำหรับการติดตั้งหน้างานนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่าเราจะรัด cable tie ไปตามรั้วเมทัลชีทและก็ที่บนตู้คอนเทนเนอร์นะครับสำหรับกล้องวงจรปิดทั้งสองยี่ห้อที่นำมาติดตั้งวันนี้นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดภายนอกนะครับ สามารถกันฝนกันฝุ่นทนแดดนะครับ ส่วนสำหรับเลนส์กล้องที่นำมาใช้นะครับ ก็มีทั้งหมด สอง แบบนะครับ นั่นก็คือเลนส์ สองจุดแปด นะครับ มุมกว้างระยะสั้นนะครับ กับเลนส์ สามจุดหก นะครับ มุมแคบแต่ระยะไกลนะครับสำหรับเลนส์ สองจุดแปด นะครับ ก็ได้ติดตั้งบริเวณที่มีพนักงานทำงานอยู่ระยะใกล้ๆนะครับ อย่างเช่น store หรือที่เก็บของนะครับ ส่วนเลนส์ สามจุดหก ผมก็ได้ติดตั้งเอาไว้ส่องไปหน้างานก่อสร้างที่อยู่ไกลๆจากออฟฟิศนะครับ หลังจากที่ได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเซต ไอ พี นะครับ แล้วก็ปรับมุมกล้องตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็จะทำการเซตระบบออนไลน์ให้ลูกค้าดูผ่านมือถือได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ